สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเอาสายมาจะน้อยพาพี่น้องมาเบิ่งความพร้อมของบ่อตกปลาเฮา นะครับ <coughs> มันดูความพร้อมของบ่อตกปลาอ่ะขึ้นป้ายเลยพี่น้องเนาะบ่อตกปลา ไอรินฟิชชิ่งพาร์คนะครับพี่น้องพร้อมเปิดให้บริการแล้วนะครับเมื่อวานก็ได้เตรียมเบ็ดเตรียมขอ นะครับสำหรับท่านที่จะมาตกนะครับจะเอาเบ็ดมาเองหรือว่าจะมาเซาของเฮานะครับพี่น้อง นะครับสำหรับอาหารนะครับอาหารปลาก็เตรียมไว้ให้แล้วเอามาเบิ่งความพร้อมมาเนี่ย นะครับมาเบิ่งความพร้อมนะครับสถานที่กว้างขวางจอดรถ นะพี่น้องรถแล่นสะดวกแล่นอ้อมก็ได้เลยบัดนี้เพราะว่าได้มีการปรับ ภูมิทัศน์เรียบร้อยแล้วนะครับปรับ สิ่งสภาพ รอบๆบ่อเรียบร้อยนะครับพี่น้องเนาะ ครับจอดได้หลายคันนะครับ ท่านใดที่อยากจะมาตกปลามาล่องคว่ำ หมานมาล่องฝีมือ ครับ มีปลาตัวใหญ่ๆไว้ให้บริการพี่น้องครับตัวละสองโลสามโลก็มีเนาะนะครับโดยเฉพาะปลายี่สกกับปลาสวายใหญ่นะครับพี่น้องนะ ปลาบึกก็มีนะครับ นิ่นใหญ่นะครับพี่น้อง บ่อเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับพี่น้องบ่อเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับพี่น้องมีร่มไม้ให้ด้วยนะครับ อ่ามีห่มใหม่อยู่ค่าให้น้ำพอท่านตัดออกเบิดเดี๋ยวสิห้อนโพด นะครับส่วนฝั่งท่านนี้นะครับก็เป็นศาลาน้อยมาเนี่ย นะครับศาลาน้อยท่านใดมีศาสตร์มีเสือมี มุ้งมีหมอน <laughs> คือจะบ่ถึงขั้นนั้นนะนะครับ มีศาสตร์มีเสือมาไว้นั่งนะครับ บริการ Wi-Fi ฟรีนะครับนอกจากตกปลาแล้วบางท่านอาจอยากจะไล่สดถ่ายทอดสดเขาก็มี Wi-Fi ให้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ตกปลาไปน้ำไล่สดไปน้ำโดยเฉพาะ สายโซเชียลทั้งตกปลาทั้งโซเชียลนะครับสถานที่จอดรถกว้างขวางพี่น้องนะครับเนี่ย นะครับบ่อนี้ต่อไปคงจะเอาปลาลงอีกนะครับได้ขุดไว้เรียบร้อยนะครับ สถานที่จอดรถกว้างขวางนะครับบ่อเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับพี่น้อง มีปลาหลากหลายชนิดนะครับมีแต่ตัวใหญ่ๆนะครับพี่น้อง สำหรับราคาค่างวดเดี๋ยวไปศึกษามาดีๆซะก่อนว่ากติกาว่าจังใดเว้าเป็นไปจังใดนะครับแล้วจะมาแจ้งอีกภายหลังมือนี้พามาเบิงสถานที่ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าพร้อมส่ำใดนะครับพี่น้อง อ่ะมีการเกตถนนหนทางรอบบ่อเรียบร้อยบัดนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับสิ่งที่คิดว่าน่าจะเป็นสิ่งกีดขวางกีดหยังกะ เอาขึ้นไปแล้วเนาะเอาขึ้นไปแล้วนะครับ เหลือแต่บ่อเป็นแปลนเปล่าๆนะครับปลาอ่าพักเกษตรเกษตรกันดึงขึ้นมาแล้ว อ่ะยายแก้วแฟมิลี่มาเกลือปลา ปลาไปเบิ่งดูนะไปเบิ่ง เอาเลี้ยวเราบอกขึ้นไปแล้ว อ่ะยายแก้วมา เอาอาหารให้ปลาเลี้ยงว่านเนี่ยนะครับไผเขาเบิ่งคลิปยายแก้วคงจะเห็นเนาะปลาไม่ใช่ตัวใหญ่กินมัดมากินเหยื่อ นะครับเลี้ยงให้คุ้นๆให้อ้วนๆใหญ่ๆ นะครับ ใส่ติดเบ็ดดึงเงาดึงเงา ขั้นเบ็ดกวางหนวบหนวบมันยังเล่าใจ มันติดขึ้นมาแปะแล้วแซ่บปานปลากระแตบก็บ่เป็นท่าปะเด้ มีแต่หัวกับก้างบ่แม่นเนาะปลาเฮาอ้วนท้วนสมบูรณ์นะครับพี่น้อง ระบบน้ำมีการเติมอากาศอยู่ตลอดนะครับมีการเติมอากาศตลอดเวลาฉะนั้นบ่ต้องย่านว่าปลาจะ อ่า <coughs> จอยนะครับพี่น้อง มีระบบเติมอากาศให้เรียบร้อยนะครับศาลานั่งพักนั่งเศร้ามีนะครับพี่น้อง อ่าหรือบางท่านจะพิสมัยห่มไม้ก็มีนะครับ พิสมัยห่มไม้อยากนั่งเล่นน้ำห่มไม้มีปูสาดกลางเต้นนะครับ ตึกขึ้นมาแล้วแล้วโอ้ยอยากต้มเดียวนะครับก็มีขั้วให้เนาะพุ่นอยู่ทางพุ่นนะครับมีขั้วมียังให้นะครับไปไปเบิ้งไอ้ ศาลานะครับ เดี๋ยวรอต้นไม้ใหญ่ก็คงจะมีห่มหลายกว่านี้นะครับพี่น้องเนี่ย บักขนุนขนินนี่นะครับ บักมี่นี่ แดงสยามเนี่ย <laughs> แดงสุริยานะครับ เป็นหมากให้กินแล้วด้วยนี่ นะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ บ่อตกปลาไอริน ฟิชชิ่งพาร์คนะครับพี่น้องนะ แต่รู้สึกว่าจะต้านแห้งลมบ่ไหวไปก็ได้ ขาดลงเท่านึงแล้วล่ะ อ่ะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ บ่อตกปลานะครับมีศาลามีท่าน้ำให้ยืนวัดกันเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะมีคันโฮมนะครับพี่น้องคันโฮมใหญ่ แบบโฮมตลาดนัดนะครับปักไว้ให้ปักไว้ให้นะครับก็พี่น้องยืนตกปลา นอกจากปลาบ่กินเบี้ยแล้วยังห้อนแดดเหื่อย่อยเหื่อยังอีกบ่ไหว นะครับเดี๋ยวจะได้มีการมา ตัดแต่ง พวกหญ้าพวกข้าใช้นี่ให้มันเรียบร้อยเนาะนี่ ครับ แต่งหื้อเก็บสิ่งของต่างๆออกเรียบร้อยนะครับเหลือแต่ศาลาเป่าๆไปนี่ อ่ะพี่น้องเขาก็สามารถ มาใช้บริการนะครับบ่อตกปลาไอรินฟิชชิ่งพาร์คนะครับมีโฮมแสง ศาลามีเปลให้พร้อม ผู้ลางคนมานอนให้กำลังใจกันบางเทื่ออาจจะมาเป็นคู่ อ่าแฟนเป็นมือตกปลา ส่วนภรรยาเป็นผู้เสีย นอนเปทาเสียอยู่นี่ <laughs> โอ้ยมีฮอนหมอนให้ตัวนี่พี่น้อง นะครับอ่ะบ่อตกปลาไอรินฟิชชิ่งพาร์คนะครับ ว่างหินก้อนให้พร้อมกันตะลิ่งพัง นะครับยางลงสะดวกอยากล้างไม้ล้างมือก็ลงไปได้เนาะนะครับ นี่พี่น้อง อ่ะต่อไปก็คงจะมีโฮมพาวโฮมเพิ่ม นะครับเพิ่มความร่มรื่น นี่พี่น้องนี่ นี่ซ่านออกไปน้ำผู้บางท่านอาจจะอยากจะ ซุ่มเซลฮอดคำฮอดขึ้น นะครับก็มีให้นะครับมีหลอดฟืนหลอดไฟแสงสว่างเพียงพอนะครับพี่น้อง นี่นั่งอยู่ในศาลานี่เย็นสวยสวยว่าคัก บรรยากาศให้นะพี่น้อง อ่าปิ้งปลาขึ้นแล้วต้มปลาขึ้นแล้วว่าหาผักกลับว่าซั่นพูน ข้างกระท่อมน้อยของเฮานะครับสวนผักผักปลอดสารเก็บได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับพี่น้อง ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับผัก ต้องถามแก้แก้วอันนี้ นะครับนะบ่อตกปลาไอรินฟิชชิ่งพาร์คนะนะครับนี่ นะครับเตรียมไว้ให้พี่ให้น้องเขาไปใส่บริการกันมันอ้าวคิดว่าน่าจะพร้อม ความพร้อมน่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะพี่น้องเนาะ นะครับน่าจะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีศาลาหน่อยให้น้ำ นี่พี่น้องโอ้ลมพัดเย็นสวยๆมาจากลมมาจากฟากทงครับผมเย็นสวยๆมาเลยนี่ นี่พี่น้องนะครับ อ่ะมารีวิวบ่อตกปลาให้เบิ่งว่าพร้อมส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะนะครับพูด นะครับเรียบร้อยเลยนะครับมีศาลาให้นั่ง อ่ามีม้ายาวพร้อมนะนะบางเทื่อแดดร้อนๆอยากนั่งเสริมเย็นนะครับพี่น้องมีม้าให้นั่ง อืมบางเทื่อบ่อยากมาตกดอกแต่อยากมานั่งพักผ่อนหย่อนใจก็มาได้นะครับพี่น้อง รับ กาแฟเย็นๆจากคาเฟ่เฮาเลยออกมานั่งกินพี่ก็ได้โอ้ยบ่มักทั้งพูดไปบ่คักมักธรรมชาติก็มาพี่เลยเนาะนะครับพี่น้อง มาพี่ได้เลยนะครับนะ ข้างบ้านน้อยเขาก็จะมีสวนผักนะครับมีเกษตรพอเพียง ให้เบิ้งนะครับให้เบิ้งให้สิ้นให้เก็บ เลือกเก็บเลือกหาตามอัธยาศัยครับไม่ว่าจะเป็นผักเป็นมะฮุ่ง นะครับพี่น้อง อืม พร้อมบ่พี่น้องบ่เนี่ยพร้อมเนาะนะครับเอาคลิปนี้เท่านี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับผม